เดี๋ยวเราจะมา test ออกตัวกันนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่ารถคันนี้เป็น คลัตช์ทองแดงหวี2ชั้นนะครับ คลัตช์8ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ทางตรงดูนะครับ สวัสดีครับ kodang civic นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาชม Civic 3 ประตู เซตเทอร์โบนะครับซึ่งคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ D15B 3 Stage นะครับ นี่นะครับ solenoid 2ตัว คันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ overhaul ใหม่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็มาเซตเทอร์โบเดี๋ยว เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่า มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ทุกวันนี้นะครับการเอาเครื่องยนต์ NA ของ Honda มาเซตเทอร์โบก็ดูจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับก็มีให้พบเห็นกันทั่วไปตามงาน meeting ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับแตกต่างกันกับที่อื่นยังไงนะครับ ตัวเทอร์โบนะครับจะเป็นเทอร์โบแบบวางบนนะครับผมเลือกใช้เทอร์โบของ F55 นะครับหน้าแกดดี้นะครับตัวนี้สเปคโครงหลังนะครับจะเป็นเบอร์ 12 แล้วก็ตัว wastegate แยกนะครับผมจะ ติดตั้งเป็นตัวนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะ ปรับ boost ได้ที่ ตัว หัวได้เลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เดิมๆผมจะปรับไว้ที่ 0.4 นะครับ ตัว header นะครับจะเป็น header งานเหล็กพันผ้ากันความร้อนนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียก็พันผ้ากันความร้อนด้วยเช่นกันนะครับ ตัวท่อ ID นะครับผมจะเลือกใช้เป็นท่อ ID ขนาด 3 นิ้วนะครับซึ่งมันจะ ดู สวยงามกว่า พวกท่อ 2.5 นะครับ ส่วนตัว Blow off Valve นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับสีดำ ตัว Intercooler นะครับผมจะใช้ Intercooler ขนาด 25 คูณ 10 นิ้ว ซึ่งเป็น Intercooler ขนาด ใหญ่ นะครับ ทีนี้มาดูตัวสเปคเครื่องของคันนี้นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ D15 B3 Stage นะครับซึ่งได้ overhaul ใหม่ไส้ในจะเป็นไส้ในเดิมทุกอย่างนะครับเสริมด้วยตัวบล็อกการ์ดเสื้อสูบแล้วก็น็อตเสา strut นะครับของ ARP คอ ID ของคันนี้นะครับจะเป็นทรง ISR นะครับส่วนตัว ลิ้นปีกผีเสื้อจะใช้เป็นของสกังทูขนาด 70 มิล อันต่อมานะครับก็จะเป็น หัวฉีดนะครับหัวฉีดจะ ใช้หัวฉีด Impreza นะครับขนาด 550 cc ซึ่ง สเต็ปนี้นะครับ กำลังดี ส่วนตัวท่อน้ำมันไหลกลับนะครับผมจะใช้เป็นสายถักแล้วก็เป็นหัว fitting ขนาด AN10 ทั้ง2ด้านนะครับทั้ง ที่ติดอยู่กับตัวเทอร์โบแล้วก็ติดอยู่กับตัว อ่างน้ำมันเครื่อง ส่วนตัวท่อ น้ำมันเลี้ยงแกนเทอร์โบก็จะเป็น สายถักแล้วก็หัว fitting เหมือนกันนะครับใส่อะแดปเตอร์แยกมาจากตัว oil press ของ เครื่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัว3ทางแยก ส่วนระบบระบายไอเสียของคันนี้ผมจะเดินท่อขนาด 2.5 นิ้ว แล้วก็ช่วงข้อต่อนะครับผมจะใช้เป็นตัว V-band Copper แบบนี้นะครับซึ่งสะดวกแล้วก็ ถอดง่ายนะครับไม่ต้องใช้ประเก็นนะครับตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะ รั่วยากนะครับ ส่วน ท่อย่นท่อยืดตัวนี้นะครับท่อสปริงตัวนี้เราก็จะใส่เป็นตัวท่อสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีพักกลางนะครับเดิน 2.5 นิ้วยาวๆมาเลยนะครับ แล้วก็ ข้อต่อ ตัวท้ายนะครับระหว่าง ตัวพักปลายกับท่อไอเสียก็จะใช้เป็น V-band Copper เหมือนกันนะครับ ส่วนท่อไอเสียก็จะเป็นตัวทรงนี้นะครับเป็น ไส้ตรง แบบนี้นะครับ ชุดท่อไอเสียเดินแล้วก็ติดตั้งที่ kodang civic ทั้งหมดนะครับ ตัวแผงแอร์แล้วก็พัดลมระบายความร้อนแผงแอร์นะครับก็จะ ติดตั้งอยู่ระหว่าง อินเตอร์กับหม้อน้ำนะครับตัวนี้ผมจะใช้ พัดลมขนาด8นิ้ว2ตัวนะครับ แล้วก็ ท่อ คาย ไอเสียของ wastegate แยกนะครับผมจะคายไอเสียข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลอง test รถ กันนะครับแล้วก็ จะทำการ จูนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงตัว เครื่องยนต์กันนะครับ ตัวเครื่องยนต์ที่เซตเทอร์โบนะครับเสียงค่อนข้างที่จะ เงียบนะครับไม่เหมือนกับพวกเครื่องยนต์ NA นะครับ เดี๋ยวเราลองขับ test ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ออกตัวกันนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่ารถคันนี้เป็น คลัตช์ทองแดงหวี2ชั้นนะครับ คลัตช์8ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ทางตรงดูนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราไป test รถมานะครับตอนนี้เราก็ได้ เดินทางกลับมาถึงอู่โดยสวัสดิภาพแล้วนะครับก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับการ test รถ Honda Civic 3 ประตู เซ็ตเทอร์โบคันนี้นะครับ ส่วน เรื่องของแรงม้านะครับเดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของนะครับว่าเขาจะขึ้นวัด แรงม้าที่ dyno หรือเปล่านะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ kodang civic ด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ